การรักษาหลุมสิวคุณหมอมีวิธีแนะนำอย่างไรบ้างทั้งแบบที่อยู่บ้านเองแล้วก็ทั้งที่มาคลินิกด้วย
อือฮึ การดูแลหลุมสิวเนี่ยจริงๆมันเป็นผลลัพธ์ที่มันเกิดจากว่าเออก่อนหน้านี้เราเคยมีสิวมีอะไรแล้วเราอาจจะไปแกะโดน
อืม
แล้วทำให้แบบเกิดเป็นพวกหลุมสิวตามมาการดูแลหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบพวก moisturizer เนาะหลักๆที่สำคัญมันก็จะช่วยได้แล้วก็เรื่องของ sunscreen ครีมกันแดดที่เราต้องทาเพื่อป้องกันผิวหน้าโดยรวมของเรามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องหลุมสิวอย่างเดียว
อืม
มันจะช่วยทำให้แบบภาพรวมมันดีขึ้นแล้วก็อาจจะป้องกันอื่นๆก็จะเป็นพวกการกำเนิดของสิวเช่นอ่าพวกมลภาวะต่างๆแล้วก็
อืม
sunburn ที่มันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องระวังในส่วนนั้นไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือการเข้ามาคลินิกเพื่อร่วมประเมินด้วยกันเนี่ยแหละ
อืม อืม
ว่าเราก็คือเหมือนหลุมสิวจริงๆแล้วมันมีหลายประเภทมากเดี๋ยวเราก็จะโชว์รูปให้ดูมีสามประเภทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละประเภทก็จะรักษาไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ทรีตเมนต์หลักๆที่คุณหมอแนะนำให้คนไข้ทำแล้วก็ได้ผลดีอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
อืมการรักษาหลุมสิวในคลินิกเราอะก็จะมีอยู่ประมาณสามอย่าง
อืม
จะมีหนึ่งก็คือเป็นแบบ Subcision
อืม
เป็นการทำเพื่อตัดพังผืดเราก็จะเอาเป็นแบบฟังดูน่ากลัวเนาะแต่ว่าเราก็จะมีแบบพวก่ยาชาอะไรเงี้ยแปะก่อนจะฉีดยาชา
เออใช อืม อ๋อคือไม่ต้องกลัวเจ็บเนาะ
ดังนั้น กลัวนิดนึงแต่ว่าเราจะช่วยเต็มที่
<chuckles> เออ
<laughs> มีการประคบน้ำแข็ง
อืม
แล้วก็ใช้เข็มเป็นเป็นเข็มทู่ที่ไม่ได้เป็นปลายเข็มแบบแหลมอะไร
อืม
แล้วก็สะกิดเข้าไปในตำแหน่งที่มันมีผังผืดหนักๆอะไรเงี้ยเพื่อให้ผังผืดมันหลุดจากกัน
อืม อืม
แล้วร่างกายเราก็จะกระตุ้นการสร้างแบบคอลลาเจนขึ้นมาเพื่อซ่อมแซมอันถัดไปก็จะมีแบบเป็นเป็นแก๊งกันตระกูลฉีด
อืม อืม อืม
เราก็จะมี product ค่อนข้างหลายตัวในคลินิกเรา
จริงเยอะมากคือเลือกไม่ถูกจริง
อืมเยอะมาก <laughs> เลือกไม่ถูกแน่นอนถ้าเกิดว่าเลือกเองจากทางบ้านเนี่ยเลือกไม่ถูกแน่นอนทางที่ดีจริงๆอ่ะเข้ามาปรึกษาแล้วก็แผนร่วมกันอันเนี้ยจะดีสุดจริงๆเราก็จะมีพูดง่ายๆคร่าวๆว่าก็จะมีแบบแก๊งแบบ
อืม อืม
พี ดี อาร์ เอ็น พี อาร์ พี Exosome จะมีพวกกลุ่ม Growth Factor เราก็มี Product ค่อนข้างหลายตัว
อืม
อืมที่เหมาะประเภทของปัญหาผิวหลักๆแล้วก็จะมี
อืม
มีอยู่ก็เข้ามาแบบปรึกษากันได้อันเนี้ยก็จริงๆสามารถฉีด combine ฉีดแยกอะไรเงี้ยได้หมดเลย
อืม
แบบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ maintain จริงๆก็สามารถทำได้ตั้งแต่ต้นเนาะตัวนี้เป็นเรื่องของการทำ
อืม
อาร์ เอฟ ซึ่งคลินิกเราก็มีตัวเครื่องอยู่ค่อนข้างหลายตัวเนาะเป็นเครื่อง
อืม
อาร์ เอฟ มันก็จะเป็นการทำคล้ายๆกับว่าเหมือนทำทรีทเมนต์หน้านอนสบายๆเนี่ยแหละแล้วก็ใช้พลังงาน อาร์ เอฟ ซึ่งเป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่งเพื่อ
อืม
ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราให้ผิวเรามีการซ่อมแซม
อืม
เอ่อการอักเสบลดลงอะไรเงี้ยค่ะไฟโบรบลาสต์คอลลาเจนถูกกระตุ้น
อืม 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 แล้วถ้าพูดถึงระยะเวลาในการรักษาล่ะคะแต่ละอย่างมันมันสามารถทำพร้อมกันได้ไหมหรือมันต้องแยกกันแล้วก็ใช้เวลานานเท่าไรกว่าจะหาย
อือๆๆ อืมคนไข้หลายคนของเราอะก็ฉีดหลายๆอย่างพร้อมๆกันแต่ต้องดูด้วยว่าในครั้งนั้นเรา
อืม อืม
session plan เราจะฉีดอะไรบ้างเราฉีดพร้อมกันได้ในตัวที่ใน product ที่เรามีแต่บางอย่างก็ไม่ควรฉีดพร้อมกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอจะเลือกให้ประกอบกับว่าเหมือนให้คนไข้ช่วยกันตัดสินใจอีกทีหนึ่งจริงๆก็แต่ละตัวก็สามารถฉีดแบบสักสองสัปดาห์มาฉีดทีหนึ่งก็ได้ ค่ะแต่ถ้าอย่างในกลุ่ม
อืม
Subcision ก็จะจะให้เว้นนานหน่อยประมาณเดือนหนึ่ง
ทำ Subcision เดือนละครั้ง
เออแล้วก็ถามว่าระยะเวลาทั้งหมดในการรักษาหลุมสิวเท่าไหร่ อันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมาก แต่ละหลุมสิวแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม ดังนั้นบางคนก็เป็นในระดับแบบเดือนหนึ่งถึงถึงระดับปีเลยก็ไม่เท่ากันแต่ละคน เพราะว่าหลุมสิวเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แต่ละคนก็จะมีหลุมสิวที่แตกต่างกัน
อืม การรักษาหลุมสิวจำเป็นต้องใช้เลเซอร์ไหมคะ
อืม ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เลเซอร์อย่างเดียว มีหลายอย่างมากที่จะช่วยในเรื่องหลุมสิว
อืม
อืม แต่ว่าหลักๆ
อือ
ไอเดียหลักๆของเรื่องหลุมสิวอะ ก็คือรักษาให้มันหายแหละ
อืม
แล้วก็ป้องกันการเกิดหลุมใหม่ในอนาคต สำหรับหลุมสิวก็เบื้องต้นประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆหลุมสิวมีอีกเยอะเลย ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเนี่ยก็เม้นไว้ใต้คลิปหรือว่า
อืม
inbox เข้ามา หรือว่าจะเข้ามาปรึกษากันทางคลินิกก็ได้นะคะ ทำนัด appointment กับทางแอดมินอะไรเงี้ยเข้ามาได้เลย
โอเค
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ